ในวันนี้นะครับผมจะพาทองดีมาสัมผัสความแรงของลุงโนวานะครับให้เด็กมันรู้นะฮะว่า หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ก็แรงได้นะครับ บอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับก็มีความหลังเกี่ยวกับทองดีด้วยนะครับ ก็คือเทน่าหรือตระกูลโนวานั่นแหละนะครับ ที่คุณแม่นะครับมักจะพาซ้อนท้ายไปโรงเรียนบ่อยๆนะครับและที่สำคัญนะครับป๋าดิษฐ์มหาชัยบอกว่าลุงโนวาได้เวลาเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับ มีโอกาสนะฮะเจอตัวขี่ถ้าขี่ได้นะครับทองดีมีสิทธิ์ลงสนามแข่งอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะฮะว่าจะรอดหรือไม่
เฮ้ยทองดี พร้อมไหม
ก็กล้ากลัวๆครับ
ขับคันนี้เราต้องผมไม่กลัวเข้าใจปะ
ไม่กลัวครับ กลัวครับ คุณมาถูกทางแล้วนี่ผมไม่กลัว
นี่
ผมไม่กลัวครับ กลัวครับ ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ
โบนันซ่า สามสิบเก้า บอกเลยที่นี่เขาเด็ดจริงๆเลยนะครับ มั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สนใจนะฮะ แอดไลน์ไปนะครับที่ แอท บี โอ เอ็น สามเก้า นะครับ ย้ำนะฮะ บี โอ เอ็น สามเก้า นะครับ และบอกมาจาก ทู ที Motorbike นะครับ รับโบนัสพิเศษกันไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับ อย่าลืมนะ แอดไปนะครับที่ แอท บี โอ เอ็น สามเก้า อย่าลืมมีข้างหน้าด้วยนะครับ
เฮ้ยทองดี
ครับ
พร้อมไหม
ก็กล้ากลัวๆครับ แต่ก็ไม่ไม่กลัว
ไม่กลัวเท่าไหร่นะ
ใช่ครับรถมันคันเล็กด้วยครับ
ขับคันนี้เราต้องผมไม่กลัวเข้าใจปะ
ไม่กลัวครับ กลัวครับ
เพราะว่ามันเป็นรถของป๋าดิษฐ์มหาชัย ก็คือป๋าดิษฐ์เป็นคนทำแล้วพี่อ่ะเนี่ยคือพี่เป็นเจ้าของรถเรารู้หรือยังว่านี่รถพี่
พี่เคยเล่าให้ฟังอยู่ครับว่าพี่นีโนวา
อ่ามันคือเหมือนรถที่เป็นรถของแม่เรานึกออกใช่ปะ
ครับ
คล้ายๆนะ โอเคไหม
โอเคครับ
ไหวนะบอกกล้องดิ
ไหวครับไม่ไม่กลัวครับ
ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ทองดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะ ลองขี่แบบว่าจริงจังจริงจังเลยนะครั้งแรกนะครับก็จะลองให้ทองดีนั่นแหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวพี่เอารองเท้าให้ใหม่ดีไหม
ได้ครับ มันไม่ค่อยถนัด
เอาเป็นผ้าใบนะ
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ก็ แล้วก็พี่ก็จะเอาหมวกกันน็อกให้โอเคเปล่า
ครับผม
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชนนะ ไปเดี๋ยวเริ่มเลยนะ
ครับ
A few moments later.
เฮ้ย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  ใจเย็น อุ้ย เดี๋ยวท่อบุบมา <laughs> ใจเย็นใจเย็น เฮ้ เฮ้ย แม่งมาว่ะ เฮ้ยไหวปะเนี่ย รอบสองออกดีๆตั้งใจหน่อยตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ โอ้โห แม่งยกเลยอ่ะ ใจมันได้ว่ะ ป๋าดิต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ เฮ้ย ไปดับเครื่องกันดิ เป็นไงมั่งไหวปะเนี่ย
ไหวครับ
อีกสักรอบได้ไหม
ได้ครับ
นะ พอได้นะนี่คาบูเล็กนะเนี่ย ยังไม่ได้เป็นคาบูใหญ่นะท่านผู้ชม นี่ท่อก็นี่ป๋าดิษฐ์มหาชัย เออเออถุงมือซื้อให้ก็ใส่ด้วย ก็ลืมบอกให้ใส่
ผมทำหายข้างหนึ่ง
เอาทำไมข้างหนึ่ง ชิบหายละ อืมไปอีกรันหนึ่งอีกรันหนึ่งรันสุดท้ายพอละเดี๋ยวเราจะกลับไปหาป๋ากัน โอ้ย เอาดีๆเอาดีๆเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาให้ได้เอาให้ได้ มาเอาเลยเอาเลยปั่นเลย เฮ้ย เฮ้ยมันก็ออกได้นี่หว่า อืม เฮ้ยมันออกได้ว่ะ เฮ้ยพี่มันออกได้พี่ เฮ้ยมัน ท้ายเดินอยู่นะ มึงเจ๋งว่ะ
ถ้าไม่เดินก็ลำบากป๋า
<laughs> ป่าทำอะไรอีก เฮ้ยเดี๋ยวให้มันลอง เจ อาร์ ด้วยดีไหมเนี่ย นะ
จัดไป
ได้นะ
จัดไป
เจ้าของรถให้ลองนะโอเคไปเดี๋ยวลอง เจ อาร์ ด้วยรถในฝันของทองดีนะ ก็ให้มันลอง เจ อาร์ ในคลิปต่อไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เรามาลุ้นกันดูว่าจะขี่ได้ไหม
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
เขาจ้องจะเล่นคุณ